แรงแค้น กระสือโหด เวลาบ่ายคล้อย แสงแดดสีอ่อน ส่องแสงลอดผ่านกอไผ่ที่ขึ้นอยู่เรียงรายรอบๆคันคลอง ข้างบ้านของไอ้เก่ง เด็กหนุ่มที่อายุเกือบจะยี่สิบปีแล้ว แต่ไม่คิดจะทำงานทำการวันๆเอาแต่ชวนเพื่อนมานั่งกินเหล้า เมาไม้กันแทบทุกวัน จนพ่อแม่ของพวกมันต่างรู้สึกเอือมระอา และวันนี้ก็เช่นกัน ไอ้เก่งชวนไอ้แมนกับไอ้สังมานั่งกินเหล้ากันที่แคร่ที่ตั้งอยู่ริมคลอง จนกระทั่งเวลาเริ่มมืดค่ำ เหล้าจะหมดแล้วว่ะ ขวดที่แล้วกูซื้อแล้ว ขวดต่อไปต้องเป็นมึงแล้วล่ะไอ้สัง ไอ้เก่งพูดขึ้น โธ่ มึงก็พูดไม่คิดไอ้เก่ง พ่อกับแม่กูนะ กว่าจะให้ตังแต่ละทียากเย็นจะตาย มึงไปซื้อละกันไอ้แมน ไอ้สังพูด พลางหันไปทางไอ้แมน มึงยากเย็นใช่ไหมไอ้สัง แต่กูนี่ ยากเช้ายากเที่ยงยากเย็น ยากไปถึงดึกเลยแหละ พ่อกูจะไล่เตะกูแทบทุกวัน ไอ้แมนบอกเพื่อนๆ เอาไงดีวะ ยังเมาไม่ได้ที่เลย นี่มันก็เริ่มดึกมากแล้ว เราก็พอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เผื่อกูขอตังค์พ่อกับแม่ได้ หรือมึงว่าไงไอ้แมน ไอ้สังพูด เออ กูเห็นด้วยกับมึงไอ้สัง และยังไม่ทันที่จะมีใครได้พูดต่อ สายตาของไอ้เก่งที่มองออกไปทางทุ่งนาที่เวิ้งว้างกว้างไกล พลันมันก็เห็นแสงไฟสีเขียวนวลสว่างวาบวาบเป็นจังหวะอยู่กลางทุ่งนา ไม่ไกลจากบ้านที่มันอยู่เท่าไหร่นัก เฮ้ย ดับตะเกียงสิ ไอ้เก่งพูดเสียงแผ่วเบา และพยายามเพ่งมองแสงนั้นอย่างตาไม่กระพริบ ไอ้แมนใช้มือโบกสะบัดสองสามที ไฟจากตะเกียงน้ำมันก็ดับลง แล้วทุกคนก็มองไปในทิศทางที่ไอ้เก่งมอง มึงว่าใช่กระสือไหมวะ ไอ้เก่งเอ่ยถาม ในขณะที่ไม่ละสายตาจากดวงไฟนั่น กูว่าใช่ว่ะ ไอ้สังตอบ กูเคยได้ยินมาว่ากระสือมันกลัวคน ถ้าเราจับมันได้ แล้วขู่เอาเงินเอาทองจากมัน มันก็จะให้แลกกับการอย่าบอกใครว่ามันเป็นกระสือ จริงหรือเปล่าวะ กูก็อยากรู้ถ้าเป็นจริงพวกเราก็จะมีเงินไปซื้อเหล้ามากินกันอีกนานไอ้เก่งพูด พร้อมลุกขึ้นยืนด้วยความมึนเมาจนได้ที่พวกมันจึงไม่มีความหวาดกลัวเอางี้เราแยกกันไปคนละทางพยายามอย่าให้มันหนีไปได้ ไอ้เก่งหัวโจกบอกแผนการแล้วพากันแยกย้ายโอบล้อมแสงไฟไว้พลางก้าวเดินเข้าใกล้อย่างช้าๆและเงียบกริบ กระสือนางผ่องก้มหน้าก้มตาอยู่กับอาจมตรงมุมคันนาโดยไม่ทันระวังตัวทันใดนั้นกระสือนางผ่องต้องตกใจสุดขีดเมื่อมีเสียงตะโกนขึ้นอย่างดัง เฮ้ยกระสือกระสือ เสียงไอ้เก่งนั่นเอง กระสือนางผ่องถลาวูบหวังหลบหนีออกอีกทาง แต่มันก็ต้องหยุดชะงักเมื่อเจอเข้ากับไอ้แมนและอีกฝั่งก็เป็นไอ้สังคนทั้งหมดถือกิ่งไผ่ที่มีหนามแหลมอยู่ในมือ นางผ่องพยายามซ่อนหน้าตาและหาหนทางหนีแต่ดูมันจะไม่มีช่องทางเอาเสียเลยเมื่อไม่มีทางรอดนางผ่องก็หันมาเผชิญหน้ากับพวกมัน อ้าว นางผ่องเป็นกระสือนี่ไอ้เก่งพูดขึ้นด้วยเสียงอันดังแล้วไอ้แมนกับไอ้สังก็พูดตามเหมือนจะเพิ่มความดังของเสียงให้ได้ยินทั้งหมู่บ้าน ข้าขอร้องละพูดเบาๆได้ไหม และอย่าทำอะไรข้าเลยข้ากินแค่ของเน่าเสีย และไม่เคยทำร้ายใคร กระสือนางผ่องเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบาอย่างน่าสงสารแต่ไอ้สามเกลอก็ยังคงพูดเสียงดังและดังขึ้นเรื่อยๆ เอาอย่างนี้ได้ไหม ข้ามีทองอยู่เส้นหนึ่ง ก็ใหญ่พอสมควรถ้าขายก็คงได้หลายบาท ข้าจะให้พวกเอ็ง เอาไปแบ่งกันแต่มีข้อแม้ว่าอย่าบอกใครว่าข้าเป็นกระสือน่ะทั้งสามคนหันมามองหน้ากันผ่านความมืดที่พอมองเห็นกันลางๆแล้วพยักหน้าเป็นเชิงให้รู้ว่าตกลง ก็ได้ก็ได้ข้าเห็นว่าเป็นคนคุ้นเคยนะถึงยอมปิดเป็นความลับน่ะ แล้วไหนละทองไอ้เก่งพูดพลางทวงทองจากกระสือนางผ่อง ข้าผูกไว้กับผมมาแกะเอาเอง สามสหายอยากได้ทองจนไม่มีความกลัวและขยะแขยงกลิ่นเหม็นเน่าที่กระสือไปกินมามันสามคนถลาเข้าหากระสือนางผ่อง พร้อมช่วยกันแหวกหาทองไปตามเส้นผมที่ยุ่งเหยิง และเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปด้วยปฏิกูล จนกระทั่ง นี่ไงเจอแล้ว ไอ้แมนพูด พร้อมกับกระชากทองอย่างแรง โดยไม่สงสารกระสือนางผ่องที่ได้รับความเจ็บปวดจากผมที่ขาดติดไปด้วย โอ้ย กระสือสาวร้องออกมา แต่ไอ้สามคนไม่ได้สนใจ เมื่อมันได้ทองมันก็พากันวิ่งกลับบ้านไป โดยไม่ได้ฟังเสียงกระสือที่พยายามพูดถึงคำสัญญา อย่าไปบอกใครนะ ไม่มีใครหันกลับมาเลย เวลาผ่านไปหลายอาทิตย์ ไอ้สามเกลอยังคงมีตังกินเหล้าทุกวัน จนพ่อแม่ของพวกมันสงสัย แต่มันก็ไม่ได้ปริปากบอกใคร เฮ้ย เราไปบ้านนางผ่องกันไหมวะ ไอ้เก่งเอ่ยขึ้น ขณะนั่งกินเหล้าอยู่ที่เดิม ไปทำไมวะ ไอ้สังเอ่ยถาม ก็ไปขู่เอาของจากมันอีกไง เงินส่วนแบ่งของข้าจากการขายทองหมดแล้วนะโว้ย หรือส่วนแบ่งของพวกเองยังอยู่ ข้าก็หมดแล้วเหมือนกัน งั้นเราไปกันเลยไหม แล้วทั้งสามคนก็พากันเดินไปบ้านนางผ่อง ที่ปลูกอยู่ปลายนาห่างไกลจากบ้านอื่นๆมากโข และกระสือสาวก็อยู่ตัวคนเดียว พวกมันก็พากันเข้าไปขู่ว่าจะนำเรื่องไปบอกคนอื่น ถ้าไม่ให้ของมีค่ากับมัน กระสือนางผ่องก็จำเป็นต้องให้แก้แหวนเงินทองกับพวกมันอีก เมื่อไหร่ก็ตามที่พวกมันไม่มีเงิน ทั้งสามคนก็จะพากันไปขู่เอาเงินทองจากกระสือสาว จนกระทั่งเงินทองเริ่มร่อยหรอ และวันนี้พวกมันก็พากันมาขู่เอาเงินอีก เงินทองข้าไม่มีแล้ว อย่าเอาของข้าไปเลยนะ ข้าเหลือแค่แหวนวงเดียว กระสือนางผ่องพูดอ้อนวอนขอร้อง แต่พวกมันยังยื้อแย่งไปจากนิ้วของเธอจนได้ มึงก็รีบไปหามา ถ้าพวกกูมาแล้วไม่ได้เงินทอง เรื่องมึงถึงหูชาวบ้านแน่ ไอ้เก่งพูดอย่างดุดัน แล้วพวกมันก็พากันออกไป นางผ่องโกรธจนตัวสั่น พวกมึงกดดันให้กูทำเองนะ กระสือสาวเอ่ยขึ้นอย่างแค้นเคือง เมื่อพวกมันได้แหวนมา ก็พากันเอาไปขาย แล้วซื้อเหล้ายาปลาปิ้ง มานั่งกินกันที่แคร่ริมคลอง อย่างสนุกสนาน เวลาเริ่มดึกสงัด และพวกมันก็เริ่มเมาได้ที่ อ้าวไอ้สัง มึงจะไปไหนวะ ไอ้แมนเอ่ยถาม กูจะไปเยี่ยว ทำไมมึงจะไปกับกูไหม ไอ้สังหันมาตอบ พลางเดินโซซัดโซเซ ออกไปข้างๆลำคลอง ส่วนไอ้เก่งกับไอ้แมนก็ก้มหน้าก้มตาอยู่กับแก้วเหล้าเหมือนเดิม ไอ้สังเดินมาพอให้ลับสายตาคน ก็จัดการธุระส่วนตัว พอเสร็จสรรพก็หันหลังเพื่อจะเดินกลับไปหาวงเหล้า แต่แล้วสิ่งที่ลอยอยู่ตรงหน้ามันแทบทำให้หายเมากันเลยทีเดียว เพราะมันคือใบหน้าที่มีผมยาวรุงรังยุ่งเหยิง กระสือนางพอง ไอ้สังพูดได้แค่นั้น กระสือนางพองก็อ้าปากที่มีฟันซี่เล็กๆและแหลมคมเรียงรายอยู่เต็มปาก พุ่งทะยานเข้างับลำคอของมันอย่างดุร้าย พร้อมออกแรงกระชากจนเส้นเลือดใหญ่ขาดกระจุย เลือดพุ่งปรี๊ดออกจากร่างอย่างกับท่อแตก ไอ้สังตาเหลือกลานล้มตึงลงพื้นชักกระตุกอย่างทรมานและสิ้นใจตายในสภาพตัวเกร็งจนแข็งทื่อ ไอ้เก่งกับไอ้แมนยังยกแก้วขึ้นชนกันอย่างไม่รู้ชะตาชีวิต เฮ้ย ทำไมสังมันไปนานจังวะ ไอ้แมนพูดขึ้น หลังจากเพิ่งนึกขึ้นได้ เดี๋ยวกูไปดูมันก่อนนะ สงสัยเมาพับคากองฉี่ไปแล้วมั้ง เออเออมึงไปดูมันสิ แล้วกลับมาเร็วๆนะเว้ยไม่ใช่หายไปอีกคน เออน่ะ ไอ้แมนพูดพร้อมกับลุกขึ้น แล้วเดินไปทางหลังกอไผ่ทางที่เพื่อนเดินไป ไอ้แมนเดินหน้าก้าวหลังก้าวอยู่สักพัก จึงถึงหลังกอไผ่ แต่มันมองไม่เห็นร่างไอ้สังที่นอนเหยียดเกร็งอยู่บนพื้น มันหายไปไหนวะ ไอ้แมนพูด พร้อมสอดสายสายตาที่หลีเล็กด้วยความเมาไปทางข้างหน้า พลันมันถึงกับต้องล้มคว่ำลงกับพื้นเมื่อขาของมันไปสะดุดเข้ากับร่างของไอ้สัง ถ่อนอะไรวะไม่หลบขากูเลยไอ้แมนพูด พร้อมลุกขึ้นนั่งในขณะที่ขาของมันยังพาดอยู่บนร่างไอ้สัง ไอ้แมนมันเอามือปัดหน้าตาที่เลอะฝุ่นจากการล้มจนหน้ากระแทกเข้ากับพื้น เมื่อมันมองไปที่ขาของมันถึงได้เห็นร่างของไอ้สัง แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยปาก แสงสีเขียวก็สว่างวาบอยู่ตรงหน้ามันแล้ว กระสือร้ายอ้าปากเข้างับคอไอ้แมนอย่างโกรธแค้น มันฝังคมเขี้ยว พร้อมกับดูดกินเลือดไอ้แมนจนสะใจ แล้วออกแรงกระชากจนเนื้อขาดกระจุย ด้วยเพราะร่างกายของมันมีแอลกอฮอล์อยู่ มันจึงทำให้เลือดไหลทะลักเร็วขึ้น และแล้วร่างไอ้แมนก็ล้มตึง และสิ้นใจตายใกล้ๆกับร่างของไอ้สัง ไอ้เก่งเมาแอยังไม่ได้สติ มันล้มตัวลงนอนอยู่บนแคร่ด้วยอาการสลึมสลือ ไอ้เก่ง ไอ้เก่ง ใครเรียกวะ ไอ้เก่ง พูดและพยายามลืมตาขึ้นมอง ทันใดนั้น ดวงตาของมันถึงกับเบิกโพลง ความเมาหายไปเกือบหมด เพราะสิ่งที่ลอยอยู่ตรงข้างๆแคร่ คือหัวกระสือที่มันรู้จักดี และที่มุมปากมีเลือดไหลเยิ้ม ดวงตาของมันฉายแววดุร้าย กระสือนางพอง ไอ้เก่งพูดพลางพยายามยันตัวลุกขึ้น แต่ดูเหมือนร่างของมันหนักอึ้ง ไอ้เก่งจึงได้แต่กรอกตาไปมา ถ้ามึงทำอะไรกู กูจะตะโกนบอกให้คนรู้ว่ามึงเป็นกระสือ ไอ้เก่งยังพูดขู่กระสือนางผ่อง ฮ่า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  ได้สิ แต่ตอนนี้คงต้องไปบอกยมบาลที่นรกนะ ไอ้เลว กระสือร้ายพูด พร้อมอ้าปากเข้างับไปที่หลอดลมของไอ้เก่ง แล้วกัดอย่างแรงด้วยความดุร้าย ไอ้เก่งพยายามเปล่งเสียงออกมา แต่อนิจจาหลอดลมของมันได้ขาดสะบั้นลงแล้ว รุ่งเช้าเมื่อทุกคนเห็นสภาพศพของพวกมัน ต่างงุนงงและคาดเดากันไปต่างๆนานา และความลับที่นางผ่องเป็นกระสือ ก็ยังคงไม่มีใครรู้ แต่กระสือร้ายเริ่มติดใจในรสชาติของเลือดสดๆซะแล้ว และนี่คือเรื่องทั้งหมดค่ะ ถ้าท่านชอบคลิปของเราช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โชคดี ไม่ถูกผีหลอก